สินเชื่อ Money Credit นะครับ อนุมัติเร็วเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงรู้ผลทันที ให้วงเงินสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่เช็คแบ็คลิสต์หรือเครดิตบูโร ไม่ต้องเดินทางไปทำสัญญาถึงที่เขามีบริการ นอกสถานที่นะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการห้างร้าน ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ หรือว่าเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ที่มีที่อยู่หน้าร้าน ชัดเจนก็สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ขายของออนไลน์ ก็ต้องมีรูปถ่าย หน้าร้าน ทางอินเทอร์เน็ต สำเนาใบเสร็จ ใบหัก หน้าที่จ่าย ห้าสิบ ทวิ เอกสารเสียภาษี บุคคลธรรมดาประมาณนี้ครับ พ่อค้าแม่ค้า ก็ต้องมีบิลซื้อขายสัญญาเช่าร้านถ้ามีนะครับ รูปถ่ายหน้าร้านสถานประกอบการ สำเนาทะเบียนการค้าใบเสร็จ ค่าน้ำค่าไฟ บิลสั่งของ ช่างผู้รับเหมา ก็ต้องมีสัญญาว่าจ้างกรณีเป็นสัญญาการจ้างงานนะครับ เอกสารเสียภาษี บุคคลธรรมดา ใบหักหน้าที่จ่าย ห้าสิบ ทวิ นะครับ ไม่ใช่สินเชื่อส่วนบุคคล เขาจะไม่รับพนักงานหรือว่าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจไม่สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ แต่ถึงยังไงผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าผม นำสินเชื่อนี้มาจากเพจมาจาก Facebook ยังไงก็ระวังมิจฉาชีพปลอมแปลงมาในรูปแบบของ เพจปลอม ไลน์หรือว่า call center หลอกให้เราทำ สัญญามีค่าโอนค่าจองมัดจำค่าเอกสาร อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับโปรด ระมัดระวังให้ดี ซึ่งสินเชื่อนี้ชื่อว่า สินเชื่อ Money Credit สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ เพจของเขาเลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ หรือว่าทักข้อความไปสอบถามข้อมูลดูก่อนนะครับ ว่าสินเชื่อเขามีจริงไหม มีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนหรือเปล่านะครับ จะไม่มีแบบสมัครแบบทางออนไลน์นะครับ ต้องไปที่ยื่นกู้ที่ สำนักงานหรือว่าสาขาใหญ่ของเขาเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะมีสินเชื่อดีๆมานำเสนอเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสินเชื่ออย่างอื่น หรือว่าสินเชื่อ ส่วนบุคคล แอปกู้เงิน หรือว่าสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคาร ก็สามารถเข้าไปดู ในช่องผมได้นะครับ ผมทำคลิปไว้ประมาณ สองร้อย กว่าคลิปนะครับ มีสินเชื่อแบบหลากหลาย สินเชื่อ แบบใหม่ๆ มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ได้ทำการกู้เงินหรือว่า ดำเนินการ